สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำค่ำคืนที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมนะครับอย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal นะครับทั้งซิกแบบว่าไม่ต้องเฝ้ากราฟทั้งซิกแบบเทรดสดนะครับแคปหน้าจอตรงนี้แล้วแอดไลน์กับผมมาได้เลยนะครับและในส่วนของตัวห้องซิกอาจารย์พี่หมีครับนักลงทุนท่านใดสนใจแคปหน้าจอแอดไลน์มาได้เลยครับเรามีการเทรดสดนะครับชนข่าว มี ที พี เอส แอล ชัดเจนครับผมแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีข่าวแล้วนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งหลังปีใหม่ครับในส่วนของตัว Eightcap เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถืออันดับที่หนึ่งในประเทศออสเตรเลีย
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะฮะสถานการณ์ในค่ำคืนนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on ตลอดทั้งวันเลยนะครับโดยในส่วนของตัว ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ เจ พี วาย เนี่ยยังคงอยู่บริเวณที่ท้ายของตารางแต่ถ้าถามว่าอ่อนค่ามากหรือยังครับคุณตัวนี้ก็ยังไม่อ่อนมากมายเท่าไหร่นะครับสืบเนื่องจากว่าสภาพคล่องในตลาดเนี่ยค่อนข้างน้อยจะมีแบบว่าตัวที่เด่นชัดเลยก็คือในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์ครับนักลงทุนวันนี้ยืนหนึ่งอยู่ที่หน้าของตารางตลอดทั้งวันเลยนะครับถามว่าเป็นผลจากอะไรคุณก็แน่นอนครับเรื่องของการเจรจาเกี่ยวกับ Brexit ตั้งแต่ในช่วงของคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับวันนี้เป็นปัจจัยหลักที่หนุนให้กับตัวของปอนด์ตลอดทั้งวันเลยการเจรจาในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาสามารถตกลงบรรลุข้อตกลงกันได้ทั้งหมดแล้วนะครับแต่จะเป็นการตกลงกันเพียงบางส่วนเพื่อที่ว่าในวันที่หนึ่งมกราคมที่จะถึงนี้เราจะไม่ได้ออกจากกันแบบ no deal ครับทุกท่านในส่วนของตัวออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็ยังคงปรับตัวแข็งค่าสะท้อนให้เราเห็นเลยนะครับว่าตลาดเนี่ยยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on ครับรวมถึงในส่วนของตัวตลาดฟิวเจอร์สหรัฐเหมือนกันนะครับนักลงทุนครับแต่ว่าวันนี้ตลาด หุ้นอเมริกานะครับจะปิดไวสักนิดหนึ่งนะครับโดยในส่วนของตัวฟิวเจอร์สยังบวกทั้งตารางนะครับสะท้อนให้เราเห็นเลยว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตลาดหุ้น Wall Street นะครับจะเปิดตัวเข้าสู่แดนบวกทั้งตารางครับแต่สิ่งที่นักลงทุนต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการเทขายทำกำไรอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเหมือนกันตรงนี้ต้องระวังนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับทุกท่านสวัสดีครับ